สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพล นวรัตนาพงศ์นะครับ วันนี้จะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข้าวสินค้าเกษตรชนิดหนึ่งซึ่งมีความสำคัญกับประเทศไทยมาต่อเนื่องยาวนานมากนะครับ และอย่างที่เคยคุยกันว่าคสชเองก็ให้น้ำหนักและความสำคัญกับเรื่องของสินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวเป็นอย่างมากทีเดียว วันนี้จะมาคุยกับนายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคุณเจริญเหล่าธรรมทัศน์นะครับ คุณเจริญสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ให้เวลานะครับ เรียนสอบถามในแง่ของการส่งออกข้าวไทย เราเคยมีได้ยินข่าวว่าเราสูญเสียแชมป์ส่งออกข้าว ตอนนี้ได้ข่าวว่ากลับมาเป็นบวกกลับมาเป็นแชมป์อีกรอบหนึ่งสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เป็น เรื่องที่น่ายินดีนะครับคือหลังจากที่คสช.เข้ามา
ครับ
บริหารประเทศแล้วเนี่ยตอนนี้การส่งออกข้าวเราเนี่ย จาก ที่สามกลับมาเป็นที่หนึ่งเนี่ยแต่ตัวเลขส่งออกเราหกเดือน
ครับ
ที่ผ่านมานะครับถึงมิถุนาเนี่ยเราก็ส่งออกได้ประมาณห้าล้านสาม
ครับ ห้าล้านสามแสน
นะห้าล้านสามซึ่งก็ เชื่อว่าเป็นมากที่สุดในโลกนะครับก็กลับมาที่หนึ่งแต่ว่าเรื่องในด้านราคาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเพราะการสินค้าเกษตรเนี่ยการแข่งขันมันก็อยู่ที่เรื่องราคา
อืมครับ ครับ
นะครับเมื่อราคาเราจะแข่งกับตลาดโลกเนี่ยมันก็แน่นอนราคาก็ ต้องตามตลาดโลกนะซึ่งซึ่งเราก็คิดว่าการส่งออกเราเพิ่มขึ้นประมาณ
อืมครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ในเวลาเดียวกันกับปีที่ผ่านมานะแต่ว่า
ครับ
มูลค่าเนี่ย เราเพิ่มขึ้นประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งซึ่งก็
อืมครับ
แต่ก็อย่างน้อยก็ขายได้ครับ
ครับ ครับ มองมองแนวโน้มตลอดทั้งปี เราเราน่าจะมีโอกาสรักษากลับมาเป็นแชมป์ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกไหมครับเฉพาะของปีนี้นะครับ
ผมมันค่อนข้างจะมั่นใจนะว่า สิ้นปีนี้เราน่าจะส่งออกได้ประมาณเก้าล้านถึงสิบล้านตัน
ครับ
ถ้าเราส่งออกได้จำนวนนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่หนึ่งของโลกครับ
น่าจะเป็นที่หนึ่งของโลกได้อืม
ครับครับ
คู่แข่งสำคัญเก่าก็ยังเป็นประเทศเพื่อนบ้านยังเป็นเวียดนามเป็นอินเดียอยู่เหมือนเดิม
ฮะก็เวียดนามอินเดียก็เป็นคู่แข่งสำคัญของเราครับ
อืมครับ ครับ ถ้าในระดับราคาข้าวที่ใกล้ๆเคียงกัน ในแง่คุณภาพข้าวของไทย ในปัจจุบันนี้ในสายตาของของของตลาดต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับ
คือ เมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเราเราขายข้าวเนี่ยข้าวไทยต้องขายสูงกว่าราคาข้าวเพื่อนบ้านหมดนะฮะเมื่อสามปีที่แล้วก็แล้วกันนะก่อนที่จะมีการจำนำราคาข้าว
อ่าครับ ครับ ครับ
นะแต่ว่า สองปีที่ผ่านมาเพราะว่าโครงการรับจำนำเนี่ยคือทำให้คุณภาพข้าวเราเนี่ยมีปัญหาเยอะนะฮะแล้วก็หลายๆประเทศเนี่ยค่อนข้างจะกลัวข้าวไทยไปเลยนะฮะไม่ไม่กล้าซื้อนะฮะอันนี้ก็เป็นปัญหานะแต่ว่าก็
อืม ครับ ครับ อืม
ดีที่เรามีเราเรารีบแก้ไข
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้เราก็พยายามที่จะ ไปติดต่อลูกค้านะฮะพยายามจะไปบอกเขาว่าเนี่ยอธิบายเขาฟังว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะแต่มันก็ต้องใช้เวลานะก็ต้องใช้เวลาคงไม่ใช่ในระยะสั้นๆก็ต้องอย่างน้อยให้เขา
ครับ อธิบายให้เขาฟัง ครับ ครับ ครับ
มีเวลาสักปีสองปีที่จะซื้อข้าวไทยไปแล้วก็ไปไปบริโภคแล้วมันไม่มีปัญหา
ครับ แล้วก็ถึงจะถึงจะกลับมาซื้อเราอีกรอบหนึ่ง
แล้วจะกลับมาครับ
เราเราคิดว่าอะไรที่เราไม่ควรทำหรืออะไรที่เราควรจะทำเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนที่เคยเกิดมาเมื่อช่วงสองปีที่ผ่านมาบ้างครับ
คือ สถานการณ์ การค้าเนี่ยนะคือทั่วโลกทุกวันนี้เราก็ต้องทุกคนก็ยอมรับว่าการค้าเสรีเนี่ยเป็นเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ครับ
การค้าเสรีหมายถึงก็ต้องใช้ตลาดนำหน้านะคุณต้องใช้การแข่งขัน
อืม อืม
นะฮะ ที่ผ่านมาเนี่ยการ จำนำข้าวเนี่ยคือการไปควบคุมตลาดนะฮะจะโดยไปเพิ่มราคา ไม่สัมพันธ์กับราคาตลาดที่แท้จริงนะฮะซึ่งสูงกว่าตลาดประมาณตั้ง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราไม่สามารถส่งออกได้
ครับ
เมื่อไม่สามารถส่งออกได้เนี่ยมันก็ข้าวก็ต้องเหลืออยู่ในประเทศ
อืม
นะเหลืออยู่ในประเทศมันก็เป็นแรงกดดันเพื่อให้ราคาขึ้นสูงไม่ได้เพราะทุน
ครับ
ต้องอย่าลืมนะว่าประเทศไทยต้องส่งออกข้าวปีละประมาณ แปดถึงสิบ ล้านตันอันนี้คือส่วนเกินเลยของการปลูกเพาะปลูกของเรา
ครับ อืม
เราทานประมาณสิบล้านตันเราต้องส่งออกประมาณสิบล้านตัน
ครับ
ถ้าเราไม่ส่งออกข้าวก็จะเหลืออยู่ในประเทศมันก็กองอยู่ในบ้านแล้วก็อย่าลืมว่าสินค้าการเกษตรเนี่ยมันไม่สามารถเก็บได้นานเพราะทุกคนรู้ว่าเรามีข้าวสิบแปดล้านตัน
มันจะกองอยู่ในบ้านเราเอง อืม ครับ
นะฮะซึ่งประมาณครึ่งหนึ่งของการค้าขายทั่วโลกปีหนึ่งนะเพราะฉะนั้น
อืม
เขาซื้อเมื่อไหร่ก็ได้เราก็เราก็ต้องขาย
ครับ ยังไงก็ต้องขาย
ก็ต้องขายนะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะ
อืม ครับ
สิ่งที่รัฐบาลควรจะทำก็คือทำยังไงให้เราสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้นะก็คือต้นทุนเราต้องต้องถูก
อืม
นะฮะการ บริหารจัดการเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพนะ
ครับ
ผมพูดถึงต้นทุนถูกก็คือทำไงให้ชาวนาเนี่ยลดต้นทุนในการเพาะปลูกลงแข่งกับเพื่อนบ้านได้เช่นเราสังเกตเวียดนามตอนนี้ค่า
อืม
ค่าใช้จ่ายต่อไร่นะฮะประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะฮะ
สี่พันกว่าบาทต่อไร่
ไร่ของเรานี่ประมาณ เอาเอากลางๆแล้วกัน เจ็ดพัน
ก็เกือบเท่าตัว
ก็เกือบเท่าตัวนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยที่เราทำไงเราต้องลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้มา
อืม ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกับเขานะฮะแล้วเราก็แข่งกับเขาได้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยข้าวไทยจะต้องขายแพงกว่าเวียดนาม
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญพรีเมียมเรามีอยู่แล้วเพราะเพราะการบริหารจัดการเราดีกว่าการส่งของเราตรงเวลากว่านะฮะแต่เนี่ยก็คือนั่นเป็นสิ่งที่ผ่านไปแล้วตอนนี้เราต้องขายถูกกว่าเวียดนามถึงจะขายได้ซึ่งซึ่งก็เป็นสิ่งที่ที่ที่เราต้องต้องรีบๆทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันกลับไปอยู่ในสถานะเดิม
ครับ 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 อืมครับ เราเราเห็นความพยายามของคสชในการที่จะลดต้นทุนให้กับเกษตรกรหา
ครับ
สิ่งสิ่งที่จำเป็นสำหรับการผลิตปุ๋ยบ้างอะไรบ้างน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าก็โอเคครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็ผมว่าตอนนี้เนี่ยก็ก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะไปเก็บข้าวอะไรไว้ในสต็อกอีกแล้วนะฮะไม่ไม่หนึ่งเราเสียงบประมาณไปตั้งห้าแสนกว่าล้านซึ่งซึ่งซึ่งมันควรจะไปใช้อะไรให้มันเป็นประโยชน์มากกว่านี้แล้วผมพูดง่ายๆถ้าห้าแสนล้านมาช่วยชาวนาจริงๆเนี่ยปัจจุบันเราสามารถสร้าง
ครับ ครับ
ระบบชลประทานได้ทั่วภาคอีสานทั้งหรือภาคกลางได้แล้ว
ครับ
แทนที่จะหายไปห้าแสนกว่าล้าน เปล่าๆนะฮะโดยโดยทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่ามันหายไปไหน
อืม ครับ
นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งการจะใช้เงินเนี่ยโอเคคุณจะไปช่วยชาวนาเอาคุณมีชลประทานคุณมีโรงงานผลิตปุ๋ยมีอะไรเนี่ยเพื่อลดต้นทุนเขาเนี่ยควรจะดำเนินการไปทางนี้เพื่อเพื่อเราสามารถจะแข่งขันกับเขาได้
ครับครับประกันราคาไม่ทำแน่จำนำไม่ทำแน่ จากนี้ไปเราจะเห็นเราเราควรจะได้เห็นอะไรจากนโยบายรัฐบาลที่จะทำให้ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ทั้งในแง่ต้นทุนการผลิตก็ดีทั้งในแง่ของการพัฒนาสายพันธุ์ของข้าวก็ดี
ทุกวันนี้เราเราไม่ได้ไปรู้เลยว่าเมืองนอกเนี่ยเขาต้องการสินค้าอะไรผมยกตัวอย่างเวียดนามเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีข้าวหอม
ครับ
แล้วตอนนี้เขาเห็นเมืองไทยเนี่ยขายข้าวหอมได้ราคาดีมากเขาก็พัฒนาข้าวหอมสายพันธุ์หนึ่งออกมาเขาเรียกจัสมินแปดสิบห้า
ครับ อืม
นะเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วเขาขายเขาส่งออกปีหนึ่งประมาณ สองถึงสาม หมื่นตัน
ครับ
นะฮะ พอเป็นช่วงจังหวะที่เรามีประกันมีอะไรเนี่ยเราก็เปิดตลาดให้เขา
อืม
นะพอเปิดตลาดให้เขาเนี่ยสุดท้ายเนี่ยปีนึงเขาส่งออกหนึ่งล้านตันนะปีที่แล้ว
อืม
แล้วตลาดที่เขาได้ก็คือตลาดที่เราเสีย
ของเราเอง
นะฮะแล้วต้นทุนเขาเนี่ยพันธุ์ข้าวเขาเนี่ยเขาขายได้ตันหนึ่งประมาณห้าร้อยกว่าเหรียญเองในขณะที่ข้าวหอมมะลิเราต้องขายพันกว่าเหรียญ
เออ ครับ อืม
ซึ่งห่างกันตั้งเท่าหนึ่ง
ครับ
ถ้าคุณเป็นลูกค้าคุณก็ต้องบอกอยากทดลอง
ของใหม่ที่ถูกกว่า
ของใหม่ที่ถูกกว่า
อยากรู้ว่าคุณภาพเป็นยังไงบ้าง
อ่า ใช่เพราะฉะนั้นคุณจะบอกเขาไม่ดียังไงก็ช่างก็ถูกกว่าเยอะเขาลองเพื่อลองเพราะเขาชอบแล้วเขาไม่กลับมาแล้วนะเพราะมันถูกด้วยดีด้วย
เขาลองอ่ะเออ อืม ครับ
ใช่ไหมเรายังมีข้าวหอมมะลิที่อยู่ตลาดพรีเมียมจริงแต่เรายังมีข้างล่างที่เยอะแยะที่เราสามารถจะขายได้อันนี้ที่เราต้องไปศึกษากระทรวงเกษตรต้องมาคุยกับผู้ส่งออกนะฮะซึ่งซึ่งก็เริ่มแล้วอธิบดีกรมการข้าวท่านนี้ปัจจุบันนี้ฮะก็มาคุยกับเราว่าเออ
อืม
ทางส่งออกเนี่ยต้องการพันธุ์ข้าวชนิดไหนซึ่งเหมาะสมกับการส่งออกนะก็มีการพูดคุยกันเพราะว่าเป็นสิ่งเริ่มต้นที่ดีซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยมีไม่เคยมีนะ
ครับ จริงๆภาครัฐคนที่กำกับดูแลนโยบายควรจะต้องคุยกับเอกชน
ใช่
ที่ที่เป็นที่ที่เป็นตัวจริงเสียงจริงในการทำธุรกิจกับระหว่างประเทศซึ่งเราน่าจะมีข้อมูลที่น่าสนใจแลกเปลี่ยนกัน
คุณเชื่อไหมมันไม่เคยมีเลยนะ
ไม่เคยมีมาก่อน
ไม่เคยมีสามสิบกว่าปี ที่ผมทำข้าวมาเนี่ย
ครับ
กระทรวงเกษตรหรือกรมการข้าวไม่เคยมาคุยกับพวกเราเลยว่าในตลาดเนี่ยต้องการข้าวอะไร
อืม
เราไม่ได้ว่าท่านไม่ดีนะคือกับงบประมาณที่ท่านมีนะที่ที่ค่อนข้างจะจำกัดเนี่ยพันธุ์ข้าวที่ท่านทำออกมาเนี่ยก็ผมถือว่าท่านเก่งมากแล้ว
ครับ ด้วยข้อจำกัดนะ
ด้วยข้อจำกัดทางนี้ท่านก็เก่งมากท่านก็พยายามทำ
มีเท่านี้ถือว่าดีแล้ว ครับ
ทุกอย่างแต่สิ่งที่ท่านทำเนี่ยก็คือท่านต้องการช่วยชาวนาเช่นไม่ให้มีเพี้ยกระโดดพันธุ์ข้าวอะไรที่สามารถเพิ่มผลผลิตนะ
อืม
มีมีพันธุ์ข้าวที่ที่ที่สามารถที่ไม่ไม่ไม่โดนไม่โดนภัยธรรมชาตินะ
ครับ
แต่ไม่ได้ไม่ได้ดูว่าเมืองนอกต้องการข้าวอะไร
ตลาดต้องการอะไรอืม
นะซึ่งซึ่งไม่เหมือนกับเวียดนามเลยที่ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยพันธุ์ข้าวทุกพันธุ์ของเวียดนามที่ออกมาใหม่เนี่ยมันจงใจตลาดเลย
อืม
มันโดนตลาดเลยว่าโอเคเขาต้องการแบบนี้ใช่ไหมข้าวละข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเราเป็นข้าวแข็งเราจะมาทำข้าวนึ่งแต่ของเขาเนี่ยเขาคิดไปเลยว่าต้องเป็นข้าวนิ่มระดับกลางซึ่งเป็น table rice ได้นะฮะซึ่งปัจจุบันนี้เขาสำเร็จมากเมื่อก่อนจีนไม่ซื้อข้าวเวียดนามเลยนะ
อืม ตอนนี้ซื้อแล้ว
แข็ง
อืม
ตอนนี้เขาซื้อเวียดนามมากปีหนึ่งซื้อเกือบสองล้านตันสามล้านตัน
อืมครับ
ซึ่งตลาดพวกนี้เราเสียไปให้เขาหมด
อืม
ถึงเวลาแล้วผมว่าเราต้องมา ตั้งยุทธศาสตร์กันเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราถึงมามาคุยกันว่าที่เราคุยกันผ่านมาเดือนสองเดือนนี้ก็คือยุทธศาสตร์ข้าว
ครับ
ว่าต่อไปนี้เราจะทำยังไงเราก็ คุยกับทางกระทรวงพาณิชย์ด้วยแล้วก็ทาง สภาหอการค้าด้วยว่าเราจะมาตั้งนโยบายยังไงในยุทธศาสตร์ข้าวเพื่อจะสามารถเนี่ย ในอนาคตเนี่ยในระยะยาวเราสามารถที่จะแข่งกับคู่แข่งเราได้
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่รัฐบาลไหนมาก็จะเปลี่ยนแปลงนโยบายไปเรื่อยๆซึ่ง
เออสำคัญ
ซึ่งสำคัญที่สุดเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรา เราไม่เคยมียุทธศาสตร์ระยะยาวเลยนะเรื่องข้าวเนี่ยไม่เคยมีทำมาหลายฉบับแล้วแต่พอรัฐบาล
ครับ
ใหม่ขึ้นมาก็ไม่ใช้
อ่า
ก็เปลี่ยนไปก็ใครอยากจะทำอะไรก็ทำเพราะว่า
ครับ
เขาบอกเขาเลือกมา เขาถูกเลือกมา
<laughs> แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะได้คุยกัน
นะฮะ ผมว่าจุดเริ่มต้นที่ดีนะก็หวังว่าเราสามารถเริ่มต้นใหม่แล้วก็ นะให้มันนโยบายนี้มันมั่นคงแข็งแรงและเดินหน้าต่อไปได้ครับ
เดินหน้าต่อไปได้ ครับผมครับผมคุณผู้ชมครับเราได้ข้อสรุปชัดเจนจากภาคเอกชนมุมมองสถานการณ์ข้าวในปัจจุบันแนวโน้มในอนาคตและสิ่งที่อยากจะเห็นก็คืออยากเห็นนโยบายที่ตอนนี้เริ่มเดินมาถูกทางแล้วเดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปจะเป็นช่วง Now or Never ของคุณหมอยงยุทธมายาลาภวันนี้เราสองคนพร้อมกับทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ Welcome to Now or Never, the program that updates you on the policies and developments of the National Council for Peace and Order, or N C P O. The time is now for all Thais to unite, to move the country forward, and to push for reform in all dimensions to strengthen Thailand in a sustainable way.
On resolving problems of rubber prices, the N C P O has taken every effort to prevent prices from further falling, while at the same time encouraging free competition and the increase of rubber utilization. The first part of the solution is preparing the release of rubber stocks which have been kept under the Rubber Price Stabilization Scheme. The previous government had purchased large amounts of rubber at high prices, which has thus resulted in the stock not being able to compete with current market prices and consequently a deficit. In the meantime, rubber farmers are still calling for the same rate of government subsidy for their future products. The N C P O seeks to address this problem through two key measures. First, it is necessary to find measures to increase domestic consumption of stockpiled rubber, as well as the newly harvested rubber crop. Then the N C P O will seek to increase the value of raw rubber products by linking the board investment with rubber manufacturers in order to encourage rubber usage in other activities. Rubber manufacturers will have to use domestically produced rubber, and for this, several rules and regulations will need to be amended. The N C P O has considered several measures to develop the whole rubber industry. This consists of immediate measures to solve stock management problems, measures to increase market liquidity, product value and product quality during production season, and measures for sustainable rubber development to adjust marketing structures while penetrating new export markets. Many countries have turned to growing their own rubber plantations, which has resulted in falling prices of Thai rubber as well as falling demand. The N C P O has given approval to the Ministry of Commerce plan to promote the export of rubber. This includes short-term measures to explore new markets in emerging countries that have not imported rubber from Thailand or have imported small quantities of rubber from our country, especially those that have car manufacturing industrial bases such as Russia, Eastern Europe, and India. Other measures involve supporting research and development on rubber products, control of rubber planting areas, and increasing farmers' productivity and crop rotation. Thailand cannot focus solely on selling rubber, but should rather increase the value of our products. สวัสดีครับ.